<laughs> มันไม่มีอะไรเนี่ยมันจบอยู่แล้วไอ้ตัวนั้นน่ะ มันมันไปมันไม่มีตัณหาเลยตัวนั้นน่ะตัณหาอุปทานตัวที่มันเป็นอสังขตธรรมไม่ปรุงแต่งนะมันฝั่งนั้นก็เรียกว่าวิมุตติแต่ไปหลงสมมุติอยู่ไปหลงตัวปรุงตัวรู้น่ะมันเป็นขันธ์ห้าหมดเลย ไอ้ตัวรู้ก็เป็นตัวรู้ตัววิญญาณเนี่ยมันรู้ของมันเองจับจับหูมันก็รู้แต่มันไม่ได้ปรุง ไอ้ตัวพูดนะมันบอกว่าหูแค่นั้นแหละไอ้ตัวรู้น่ะมันก็ดับไปพร้อมกันน่ะจับปั๊บมันก็แค่คนยังไม่ตายมันก็รู้ไปเฉยๆมันไม่มีอะไรนะมันก็รู้ของมันเอง
อืม
ไอ้ตัวคิดมันก็สงสัยหูตัวเองไหมเวลาเอามือจับหูนะสงสัยไหม <laughs>
อีตอนตอนก่อนอีตอนก่อนหน้านี้คือข้างในอะมันอะเข้าใจว่า ไอ้ข้างไอ้ไอ้พวกขันธ์เนี่ยไอ้พวกร่างกายทั้งหมดเลยที่ทุกส่วนที่อยู่ข้างในข้างนอกอะไรเงี้ยมันเป็นตัวปรุงทั้งหมดเลยตอนนั้นอะนะแต่ทีนี้ด้วยความที่แบบว่า เราแบบไปต่ออีกอะคือเหมือนอยากอยากรู้เข้าไปอีกอะ
เออก็เป็นตัณหาไงอยากไง
เออ เอออยากรู้เข้าไปอีกในเรื่องของขันธ์ของกายเข้าไปอีกคนเนี้ย
อืม ก็ได้ไปได้ไม่จดมันแล้วก็เธอก็ ก่อนที่มันจะคิดมันไม่มีอะไรก่อนที่จะปิงคิดจัดนั่นอ่ะมันก็รู้ของมันโดยธรรมชาติไม่มีเรารู้หรอกมันก็รู้มันสงบเงียบ ของมันอ่ะ
อืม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 ใช่ใช่อาจารย์มันเงียบเลยมันเงียบ
มันไม่มีอะไร มันมีขึ้นตอนที่เธอคิดขึ้นมาสงสัยเธอไม่รู้ว่าเธอปรุงขึ้นมามันไม่เป็นปัญญามันเป็นปัญญา
เหมือนเราไม่ทันความคิด
อืมมันทันแล้วแหละแต่มันยังไม่เข้าใจมันไม่เป็นปัญญามันทันหมดแหละแต่มันยังไม่เข้าใจ
เออ เออเออ ใช่ใช่หนูยังไม่ค่อยเข้าใจ
เข้าใจว่าตัวเองปรุงแวบขึ้นมา อืม
อืม
เนี่ยที่เธอพูดนี่ก็เป็นความการปรุงแต่งหมดเลยไม่เกี่ยวกันเลยพูดเสร็จก็จบไปจบไปจบไปในตัวมันน่ะสงสัยคำพูดตัวเองไหมล่ะ
เออวกวกวนวกวนอยู่แต่ในคำพูดอ่ะ
เออถ้า ถ้าอาจารย์ถามว่าตอนนี้เธอเป็นผู้ชายนะเธอสงสัยไหม อืมถ้าสงสัยก็เธอมันก็เป็นตัวปรุงมันก็ตัวสงสัยถ้าเธอบอกว่าเธอเป็นผู้หญิงเธอก็ขัดแย้งถ้าอาจารย์ถามว่าเธอเป็นผู้หญิงนะตอนนี้เธอใช่เธอก็ปรุงแต่งขึ้นมามันเป็นเรื่องปรุงแต่งนะ มันเป็นสมมุติเป็นความคิดปรุงแต่งหมดเลยนะฝั่งเนี้ย
อืม
ถ้าเธอบอกว่า
อ่า
อืม
อ่าสาธุค่ะอาจารย์
อืมไม่มีอะไรมันจบในตัวของมันแล้วเธอไม่ต้องไป
เออ
หาอะไรอีกหรอกหาก็คิดปรุงขึ้นมาอีกปรุงไปเรื่อยอยากรู้ไปอีก
เออ
แทนที่อยู่วิมุตติดีแล้วก็มาจับสมมุติมายุ่นกับสมมุติไม่รู้ไม่รู้ว่านี่คือเรื่องโลกเรื่องสมมุติทั้งหมดเลยไม่ใช่เรื่องธรรมไอ้ตัวเนี้ย
อืม
ตัวธรรมมันเงียบปิดอยู่นั่นข้างในเธอนั่นมันไม่ต้องรักษาไม่ต้องทำอะไรมันก็อยู่ของมันอย่างนั้น
เออก็หนูก็ว่าหนูเป็นอะไรวะอ้าวทำไมมัน มันเหมือนขาดจากอารมณ์โลกโลกไปเลยอ่ะเออแต่ว่ามันสงสัยอ่ะ
มันสงสัยใช่ไหมล่ะ เออไอตัวสงสัยนั่นแหละตัวสังขารตัวปรุงมันก็อยากรู้ใช่ไหมมันก็เป็นตัวรู้ตัวจิตมันอยากรู้ปล่อยมันไปเลยปล่อยจิตปล่อยปล่อยความคิดปล่อยความรู้สึกน่ะมันเป็นอิสระไปเลยนะมันถึงจะจบ
เออ
จบภพชาติ
ปล่อยความคิดปล่อยรู้ให้มันเป็นอิสระเลยเลย
เออมันรู้เองของมันมันคิดเองของมันปล่อยมันไปจิตวิญญาณน่ะอย่าไปจับมันไว้อย่าไปสงสัยกับมันปล่อยทิ้งมันก็หลุดออกหมดแหละ
สาธุอาจารย์
อืมก็ไม่มีอะไรจบการเกิด ข้างในมันก็ไม่ปรุงแล้วไงมันไม่มีเราแล้วนี่ ไม่มีความรู้สึกที่เป็นเราแล้วนี่มีแต่ความรู้สึกอ่าความสงสัยมันไม่ใช่เราเนี่ยมันความคิดมันสงสัยของมันเอง
เออ
แต่เราไม่รู้มันไงมันก็ปัญญามันก็เลยไม่แทงลงมันก็ไปติดตัวรู้ตัวคิด อืม เข้าใจยัง
ติดตัวรู้ตัวคิด
อืม ยังไม่
เข้าใจเข้าใจหนูหนูหนูเริ่มหนูเริ่มเข้าใจแล้วอาจารย์
อืม
พออาจารย์พูดมาหนูเริ่มเข้าใจแล้ว
เออก็มันไม่มีอะไรเข้าเข้าใจก็เป็นความคิดที่เข้าใจปรุงให้เข้าใจเฉยๆนะ
เออ เออเออ
เข้าใจแล้วก็แล้วไปนะจบในตัวของมันนะ ตัวเข้าใจตัวสงสัยอันเดียวกันนะ มันปรุงขึ้นมาเฉยๆรู้แค่ตรงนั้นก็จบตรงนั้นเหมือนเธอหิวข้าวอ่ะเธอรู้สึกว่าหิวข้าวเธอก็ปรุงขึ้นมาเออฉันจะไปกินข้าวจบแล้วนะ มีข้าวขึ้นมาเราก็ต้องไปกินแค่นั้นจบเลยสงสัยไหมล่ะว่าเราหิวข้าว
ไม่สงสัย
เออนั่นแหละก็นั่นแหละมันจบในตัวของมันนะ
หิว
อืม ถ้าสงสัย
ขอบคุณมาก
เออถ้าสงสัยว่าหิวข้าวก็ไม่จบ
เออใช่อาจารย์
<laughs> เอ๊ะกูหิวข้าวหรือเปล่าวะ
เออ
<laughs> อย่างนี้จบนะเออถ้ารู้ว่ากูเออถ้าหิวข้าวแล้วก็แล้วไปก็กินแค่นั้นน่ะมันก็จบในตัวของมันมันคิดเสร็จมันก็จบของมันเองมันวางเองของมันถ้ามันสงสัยอีกอ้าวมันก็ บ้าแล้วคนเราสงสัยว่าตัวเองกินข้าว อืม
หนูก็ถึงว่าตอนนั้น มันมีการเขาเรียกว่าอะไรมันมีเหมือนอารมณ์กระทบข้างนอกอ่ะมันมากระทบแล้วทีนี้มันเหมือน
อืม อืม
ไอ้คนไอ้ไอ้ร่างกายเรามันก็พูดออกไปแต่ว่าข้างในมันไม่สะเทือนมันนิ่งอยู่อย่างนั้นอ่ะ
เออ อืม
เราก็ยังมองเข้าไปข้างในเอ้า
อืม
ตอนนั้นก็คือปัญญามันยังไม่เกิดอะค่ะ
ไอ้ตัวมองนั่นแหละมันเป็นตัวตัวมองมันเข้าไปรู้ข้างในน่ะตัวรู้ไอ้ตัวหลงไอ้ตัวมองมันเห็นเฉยๆมันพูดไม่ได้
อ๋อ
มันไม่รู้อะไรมันเห็นเฉยๆเห็นสภาวะธรรมเกิดดับเห็นสิ่งปรุงแต่งแล้วไม่ปรุงแต่งเห็นความรู้สึกอารมณ์เฉยๆไอ้ตัวที่มองเข้าไปแล้วไอ้ตัวที่เขาไปรู้ข้างในน่ะแต่ตัวหลงตัวนั้นน่ะตัวรู้ตัวนั้นน่ะ
อืม
ตัววิญญาณจิตวิญญาณน่ะมันเข้าไปรู้แล้วมันก็สงสัยตัวมันเองมันก็ปรุงขึ้นมา อืมนั่นแหละมันหลอกอยู่นั่นน่ะ
อืม โอ้โหเนี่ยเนียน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 เหมือนกันนะอาจารย์
ปล่อยปล่อยปล่อยรู้ตัวเนี้ยมันก็จบเลย อืม
เออมันเนียนเหมือนกันนะเนี่ย
อืม อืม เนียนจนเราไม่รู้แหละ
เออโอ้โหถ้าไม่ได้อาจารย์มาบอกนี่หนูก็ยังติดอยู่อย่างเงี้ย
<laughs>
โอ้
เธอไปรู้อยู่ข้างในนะปล่อยทิ้งหมดนะมันก็เป็นสติตื่นข้างนอกหมดเลยมันก็โพ่งโล่งว่างอะข้างในมันก็อิสระเลย
โอ้ยสาธุอาจารย์ดีแล้วคลิปอาจารย์เด้งขึ้นมาดูหนูว่าเออมันเด้งขึ้นมาเปิดเข้าไปดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วฟังฟังไปมันเหมือนแบบ
อืม
มันมันคล้ายๆกับเราเลยเหมือนที่อาจารย์สนทนากันอยู่
อ๋อที่คลิปที่สัมภาษณ์สัมภาษณ์พระเกียรตินั่นเหรอ
สัมภาษณ์เออใช่แล้วเขาบอกเขายังสงสัยอยู่ยังมันใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือไม่รู้ตัวเองอ่ะ
นั่นแหละ เออแล้วเธอไปดูคลิปนี้เธอยิ่งจะกระจ่างสอนแบบพุทธะหนึ่งเดียว
เออ เออ
นั่นแหละไปดูเลย ประมาณเดือนธันวามั้งเดือนธันวาหรือเดือนเดือนเดือนพฤศจิกา
ใช่ใช่ใช่ประมาณ เดือนเดือน
ก่อนก่อนของก่อนก่อนของอาจารย์เกียรติอีกนะ
เดือน มันอันนั้นมันเดือนห้า
ก่อนก่อนหรือหลังวะ ไม่มันปีที่แล้วเนี่ยปลาย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เดือนเออเดือนใช่ใช่เดือนพฤศจิกา
ไม่พฤศจิกาไม่ปลายเดือนพฤศจิกาก็ต้นเดือนธันวาน่ะ
ใช่
ปีเมื่อกี้เนี่ยไปดูอ่ะ
นั่นแหละหนูฟังหนูฟังคลิปนั้นแหละหนูว่ามันมันมันเหมือนกับไอ้นี่กับเราหรือมันเหมือนเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่พระเกียรตินะที่อาจารย์สอนแบบพุทธะน่ะสอนคนหนึ่งไม่ใช่สัมภาษณ์พระเกียรตินะ เออเข้าไปดูเลยคลิปนั้นน่ะ วิมุตติกับสมมุติน่ะ
อ๋อพุทธ วิมุตติกับสมมุติใช่ไหมไอ้พุทธะพิมพ์เข้าไปว่าพุทธะ
อืมปรุงปรุงแต่ง อืมปรุงอ่าสอนแบบพุทธะหนึ่งออิสระพิมพ์คำว่าอ อิสระก็ได้แล้วก็เข้าไปดูในช่องอาจารย์มันจะมีแบบสอนแบบพุทธะหนึ่งเดียวในโลก เออแล้วเธอก็ เอ่อ มันมันจะปรุงแต่งกับไม่ปรุงแต่งเราหลงอยู่แค่ตรงนั้นแหละคิดกับรู้นั่นแหละ
เออใช่ใช่อาจารย์เนี่ยเนี่ยหนูยังสับสนกับปรุงแต่งกับไม่ปรุงคิดกับรู้เนี่ย
อืมอืม อืม เอาแล้วนี่ตอนนี้ยังไม่เข้าใจเหรอเนี่ย
เข้าใจเข้าใจแต่แต่พูดแต่พูดถึงที่อาจารย์พูดเนี่ยคือมันตรงจุด
เออ โหที่ผ่านมาใช่ไหม
เออใช่เนี่ยเนี่ยที่ผ่านมาในระยะอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
อืม
คือมันตรงจุดเลยที่อาจารย์พูดมาคิดกับรู้เนี่ยสองสองคือสองอย่างเนี่ยแหละ
อืม เธอไม่ปล่อยมันไงพอเธอไปคิดเธอก็รู้ตามว่าเอ๊ะมันยังไงต่อเธอก็ไปหลงรู้ตามมันเนี่ยไปยับ
เออ เออเออเออ
เข้าไปเล่นกับไอ้ตัวขันอีกอะตอนแรกอะพอกลับมามองใจตัวเองสงบมันก็ปล่อยขันแล้วทีนี้ก็
นั่น เออ
เข้าไปรู้เอาตัวรู้นั่นไปรู้ไอ้ตัวสงบอีก แทนที่มันจะเป็นสติล้วนๆสติสมาธิปัญญาล้วนๆไอ้ตัวสงบมันเป็นสมาธิอยู่แล้วไอ้ตัวปัญญามันจะเกิดเธอก็เข้าไปเล่นกับรู้อีก เข้าไปรู้ทางนี้เอ๊ยยังไงไปสงสัยกับความคิดฝั่งสมมุติอีกพอมาฝั่งวิมุตติก็สงสัยเอ๊ะมันคืออะไรก็หลงเข้าไปรู้
โอ้
ไปถามหาอีกอืม
เหมือน เหมือนที่อาจารย์พูดมาเลยเนี่ย
อืม
อ่ามันก็เลยไม่จบ
เออ
<laughs>
<laughs> ตอนนี้หมดสารสงสัยยัง
โอ้โห สมหมดแล้วอาจารย์ หลงเล่นมาเป็นอะไร
อืม
สองสามอาทิตย์เลยเนี่ย
อืมอืม
ก็พยายามหา
อืม
หาคลิปหาอะไรเปิดดูเอ้ยเรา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 ถึงจุดไหนแล้วว่าเราอยู่ตรงจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้น
อันนี้ เราเออมันคิดขึ้นมาเองว่ามีเราอ่ะมันเลยไม่รู้ว่าตัวเองเออเราเราเราอยู่จุดไหนวะเนี่ยมันมีจุดมี
เออ เออเออเออ
มีปรุงแต่งหมดเลยว่าเรามีตัวเราขึ้นมาแล้วมีความรู้สึกอยากรู้ด้วย
เออ
อืม เราเราไม่ ไม่เข้าใจมันไงมันเป็นความคิดมันเป็นกลมายาของจิตไง
โอ้ยเนียนมากเลย
อืม แต่จริงไม่มี
หลายคน หลายคนคงติดแบบหนูไหม
ใช่ต้องเจอคลิปอาจารย์บางคนนะเป็นอย่างนี้มาก็ไม่เข้าใจตัวเองมาฟังอาจารย์ถึงโพร่งก็มี
อ่า ตายแล้วไม่งั้นหนูก็ไม่ไอ้นี่แจ้งไม่จบแล้วทีมัวแต่หลงมาเนี่ยหลงไปคิดหลงไปรู้เนาะ
เออมันมันขยับมันมันมันจบไม่
เออ
เนี่ยอาจารย์ชนนท์น่ะหลงรู้ตัวเนี้ยหลงรู้ซ้อนตัวเนี้ย ผมจะบอก ก็เลยกลายเป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์ก็เลยต้องภาวนาตลอดชีวิตผมจะบอกเพราะมันหลงรู้ซ้อนตัวนี้มันติดกุศลอยู่ มันจบไม่ลงคิดว่าปล่อยผู้รู้ไม่ได้ปล่อยจริงหรอกมันหลงรู้อยู่ นะฮะผมนึกบอกว่าก็เลย คิดว่าต้องภาวนาตลอดชีวิตเพราะว่าเข้าใจว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์นะมันไม่ได้เป็นอะไรหรอก มันไม่ต้องภาวนาอะไรมันจบเลยเพราะทุกอย่างเป็นเรื่องสมมุติปรุงแต่งเป็นเรื่องโลกแท้จริงไม่เคยมีอะไรธรรมะไม่มีอะไรเงียบ สงบ เย็น หมดตัณหาอุปทานนั่นคือของจริง
ไม่ลงไงบางทีก็ ข้ามข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมาหลงหลงเข้าไปแล้วก็ปล่อย แล้วก็
อ่า
เออมันก็เลยไม่เข้าใจตัวของของมันจะจบแล้วของเธอแต่มันไม่เข้าใจ มันไม่เป็นปัญญามันก็เลยสงสัยต่อไปเรื่อยมันไม่มีวันมันสงสัยไปยันชาติหน้าเลยนะอาจารย์จะบอกไอ้ตัวเนี้ย
เออ อ๋อ
มันไม่ใช่เฉพาะชาตินี้นะมันไปยันชาติหน้าเลยนะไอ้ตัวสงสัย
ขอบคุณมากเลยอาจารย์วันนี้โอ้โห เก็ตเลยตื่นเลย
อืมตื่นเลยใช่ไหม
ตื่นเลย
เออ
เออ สาธุมากๆอาจารย์ขอบคุณมากๆเลยที่มาชี้จุดให้
ครับ อืม อืม ก็นั่นแหละ
เออ
เออถ้ามันไม่ชี้มันก็ไม่จบเนาะก็เลยชี้ให้มันจบ
เออ
อืมจะได้จบ
จ้ะ
อืมจะได้จบไง
สาธุสาธุอาจารย์
อืม
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวหนูจะไปฟังคลิปของอาจารย์ต่อ
โอเคเธออยู่ที่ไหนในบ้านอยู่เนี่ย
หนูอยู่อยุธยาค่ะ
อ๋อลูกศิษย์อาจารย์ก็มีอยุธยา ลุงเกษมนั่นก็เข้าใจธรรมะหลายคน
จ้ะ
อืมโอเคดีแล้วแหละ
จ้ะจ้ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับครับ
สาธุสาธุค่ะ
สาธุจ้า
เนี่ยผมจะบอก คนมันหลงอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันละเอียดมากเลยนะมันคิดว่ามันเป็นพระจริงๆเป็นชีจริงๆเป็นโยมจริงๆนะฮะมันคิดว่ามันเป็นพระอรหันต์จริงๆนะ ที่มันหลงหลงคิดว่าตัวเองเป็นจริงๆนะ คิดแต่ว่าตัวเองเข้าถึงธรรมะ พวกคุณไม่ได้เข้าถึงอะไรเลยมึงหลง มึงหลงตัว สัญญา มึงเชื่อว่ามึงเป็นพระจริงๆไอ้พวกโง่